โอเคค่ะ คราวนี้เรามาต่อกันในส่วนของประเด็นหลักของเนื้อหาวิทยาศาสตร์ชีวภาพเนาะ จริงๆแล้วประเด็นที่เราต้องเรียนเนี่ยมีแค่เรื่องนี้ แต่ที่เราเกริ่นมาทั้งหมดทั้งมวลที่ครูแพรวพูดมาตั้งแต่คาบแรกจนถึงอาทิตย์ที่3แล้วไหม มันก็คือ โครงสร้างที่จำเป็นเป็นเนื้อหาที่น้องจำเป็นต้องรู้ เพราะว่าถ้าเราเรียนเรื่องนี้เลย โดยที่เราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเซลล์เลย น้องก็จะไม่มีวันเข้าใจมันนะคะ ถึงแม้จะเรียนมาแล้วก็ตามอาจจะยังงงด้วยซ้ำนะคะ โอเค คราวนี้เรามาดูกันที่ในส่วนของการลำเลียงสารเข้าและออกจากเซลล์เนาะ ให้นึกง่ายๆอะเหมือนเราหายใจเนี่ย การที่เราหายใจ เราหายใจเอาออกซิเจนเข้ามาภายในเซลล์ของเราถูกไหมคะ ซึ่งเอาเข้าเซลล์ยังไงคะคุณหนูหายใจเอาเข้าปอดนะ คราวนี้ที่ปอดก็มีเซลล์นะคะ อากาศที่เราหายใจเข้าเข้าไป มันไหลเข้าไปผ่านทาง ช่องจมูกเราหรือว่าทางปากเราเนี่ย มันก็จะไปรวมกันที่หลอดลม จากหลอดลมก็จะลงไปเรื่อยๆจนไปถึง ขั้วปอดไปถึงปอด ที่ปอดเนี่ยก็จะมีถุงลมจำนวนมากอยู่นะคะ ซึ่งถุงลมเนี่ยก็คือองค์ประกอบย่อยที่ยังไม่ได้เล็กที่สุดเนาะ ภายในถุงลมปอดเนี่ยก็มีเซลล์นะคะ ซึ่งเซลล์บริเวณถุงลมปอดเนี่ยค่ะ เขาก็จะรับเอาออกซิเจนที่เราหายใจเข้าไปเนี่ยเข้าไปข้างใน ซึ่งการที่ออกซิเจนจะเคลื่อนที่จาก ภายนอกปอดเข้าไปในถุงลมปอดเข้าไปภายในปอดได้เนี่ย มันจะต้องมีการเคลื่อนที่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์นะคะ เคลื่อนที่เข้าไปได้ และเมื่อเวลาเราใช้ทุกอย่างเสร็จ คาร์บอนไดออกไซด์ถูกสร้างขึ้นเนาะ หลังจากที่เราใช้พลังงานเสร็จก็จะมีคาร์บอนไดออกไซด์ถูกผลิตขึ้น ร่างกายเราก็จะต้องปลดปล่อยคาร์บอนที่มาส่งที่ปอดออกมาภายนอก เพราะฉะนั้นการผ่านเข้าและออกของเซลล์เนี่ยมันเกิดขึ้นตลอดเวลาในร่างกายเรานะคะ ไม่ใช่แค่ในสถานะแก๊สแบบที่ครูแพรพูดถึงนะ ไม่ใช่แค่การหายใจ การลำเลียงอาหาร เวลาที่เราทานอาหารเข้าไป อาหารถูกย่อยให้เล็กที่สุดแล้วเนี่ย มันก็จะถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือด ดูดซึมเข้าไปภายในเซลล์นะคะ ซึ่งการที่มันดูดซึมเข้าไปได้เนี่ย มันก็ต้องมีการเคลื่อนที่ผ่านเซลล์แต่ละเซลล์มานะคะ ก็ต้องผ่านเหมือนสมมติเรากินน้ำตาลเข้าไป บริเวณแรกที่ย่อยในปาก ย่อยในปากเสร็จแล้วไม่หมดไปย่อยที่ลำไส้เล็กต่อ ย่อยที่ลำไส้เล็กได้เล็กที่สุดเนี่ย เราก็จะได้เป็นกลูโคสเนาะ กลูโคสก็จะถูกลำเลียงเข้าไป บริเวณเซลล์ที่เป็นเยื่อบุทางเดินอาหารบริเวณลำไส้เล็ก มันก็จะดูดซึมเข้าไป การที่มันดูดซึมเข้าไปได้เนี่ย มันก็ต้องอาศัยการเคลื่อนที่ผ่านเข้าและออกจากเซลล์นะคะ โดยการเคลื่อนที่ผ่านเข้าและออกจากเซลล์เนี่ย ก็จะแบ่งเป็น 2 รูปแบบด้วยกันค่ะ รูปแบบแรกเราเรียกว่าการเคลื่อนที่แบบผ่านเยื่อหุ้มเซลล์เลย การเคลื่อนที่แบบผ่านเยื่อหุ้มเซลล์เลยนะคะ เดี๋ยวที่ครูให้วาดไปว่าโครงสร้างของเยื่อหุ้มเซลล์มีอะไรเนี่ย เราจะต้องพอนึกภาพออกเนาะ ถึงแม้ภาพที่เราวาดมันจะแบบว่า 2D มากแบบว่าไม่สมจริงสุดๆ แต่มันก็มีประโยชน์ในการจำของเรานะคะ อย่างที่2คือการเคลื่อนที่แบบไม่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ค่ะ <coughs> ไม่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์แล้วทำยังไงอะ จะไปเข้าทางไหน เซลล์ทั้งเซลล์ถูกล้อมรอบไว้ด้วยเยื่อหุ้มเซลล์นะ มันไม่ได้ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์โดยตรง แต่มันจะทำนะมันจะมีการลำเลียงโดยการสร้างถุง vesicle ขึ้นมาค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ย มันจะเกิดขึ้นในกรณีที่สารเนี่ยมีขนาดใหญ่มากๆเนาะ แทนที่เราจะให้มันเคลื่อนที่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์โดยตรงแบบนี้เลย มันทำไม่ได้ มันก็เลยต้องสร้างถุงขึ้นมาก่อน แล้วค่อยให้ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ไปนะคะ นี่คือวิธีการเนาะ แบบแรกแบบไม่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ แบบผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ แบบที่2คือแบบไม่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์นะคะ ถ้าไม่ผ่านต้องสร้างถุงขึ้นมาเพื่อใช้ในการลำเลียง อ่ะ คราวนี้เรามาดูฝั่งนี้ก่อน ฝั่งเขียวนะคะ ฝั่งน้องเขียว ฝั่งเขียวๆเนี่ยก็คือการลำเลียงสารแบบผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ ซึ่งเราได้เรียนมาบ้างแล้วตอนม.1 นะคะ เราก็จะคุ้นคุ้นหูเนาะ การเคลื่อนที่ของสารแบบผ่านเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น2แบบด้วยกันค่ะ ก็คือการเคลื่อนที่แบบไม่ใช้พลังงานจากเซลล์ และการเคลื่อนที่แบบใช้พลังงานจากเซลล์ โดยที่แบบแรกนะคะ การเคลื่อนที่แบบไม่ใช้พลังงานจากเซลล์ก็คือปล่อยให้มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ โดยที่เซลล์เราจะไม่ไปเกี่ยวข้อง ไม่มีการบังคับขืนใจกันนะคะ มันเกิดขึ้นเองตามกลไกธรรมชาติเนาะ เราเรียกภาษาอังกฤษว่า passive transport passive transport ให้นึกถึง passive income ก็คือรายได้ที่เข้ามาที่เราเองโดยที่เราไม่ต้องทำอะไร passive เอามาผสมกันละ passive transport ก็คือการ ขนย้าย การเคลื่อนย้าย การขนส่งที่เกิดขึ้นเองโดยที่เซลล์ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 ตัวค่ะที่น้องต้องเรียนนะคะ หลักๆก็จะมีการแพร่นะคะ แล้วก็การออสโมซิสเนาะ ซึ่งน้องเจอไปแล้วตอนม.1 นะคะ แต่เราจะมาลงรายละเอียดลึกเพิ่มเติมกันในส่วนของการแพร่ การแพร่ที่เกิดขึ้นภายในเซลล์นะคะ จะมี 2 แบบด้วยกันค่ะ ก็คือการแพร่แบบธรรมดา simple diffusion กับการแพร่โดยอาศัยตัวพานะคะ facilitated diffusion นะคะ มี 2 รูปแบบด้วยกันนะคะ โดยที่ตัวพาที่เราพูดถึงเนี่ย มันก็คือเจ้าน้องโปรตีนนั่นเอง ตัวที่ทำหน้าที่ในการพาสารเข้าไปในเซลล์เนี่ย ก็คือน้องโปรตีนนะคะ โดยที่น้องโปรตีนเนี่ยก็จะมีอยู่ 2 กลุ่มนะคะ โปรตีนตัวแรกชื่อว่า Channel Protein โปรตีนตัวที่ 2 น้องชื่อว่า Carrier Protein สองตัวนี้ทำหน้าที่คล้ายๆกันก็คือพาให้สารเนี่ยเข้ามาภายในเซลล์นะคะอันนี้เป็นตัวแรกเนาะการแพร่ การออสโมซิสก็จะมีแบบเดียวนะคะ มันก็จะคล้ายๆกันต่างกันเล็กน้อย ส่วนเจ้า dialysis imbibition หรือว่า ion exchange ต่างๆ พวกนี้เนี่ย เราไม่ต้องไปแตะมันเนาะ เราปล่อยให้เพื่อนๆสายวิทย์ที่น่ารักเนี่ยเขาเรียนกันในส่วนของวิชาชีวะเพิ่มเติมนะคะ โอเค จบหนึ่งซีกพวกที่เป็น passive transport จบแล้ว ต่อมามาดูอีกตัวหนึ่งค่ะ เขียวอีกตัวหนึ่งก็คือ การใช้พลังงานจากเซลล์ การใช้พลังงานจากเซลล์เนี่ย แปลตรงตัวเนาะก็คือการเคลื่อนย้ายที่เราจะต้อง active เราจะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อให้การเคลื่อนย้ายหรือว่าการเคลื่อนที่ของสารเนี่ยมันเกิดขึ้นนะคะ อันนี้เซลล์เข้าไปยุ่งและ อันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยเกิดขึ้นเองตรงไม่เหมือนกันตรงนี้นะคะ คราวนี้มาดูฝั่งสีแดงบ้างค่ะ ฝั่งสีแดงค่ะเราก็จะงงครูมีสีอะหนูไม่มีสีทำใจนะลูก หรือใครอยากมีสีก็ไปเป็นใหม่ครูแพรวแนบไฟล์ไว้ให้แล้ว การเคลื่อนที่แบบไม่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์นะคะ ก็จะมี 2 แบบด้วยกันเนาะ ก็คือเป็นการสร้างถุงแหละ เพื่อเอามาขนแบบพิเศษเลย นอกจากสารชนิดนี้มันอาจจะมีขนาดใหญ่มาก หรือว่ามีความจำเพาะมากๆเนาะ เราจะแบ่งเป็น 2 ส่วนด้วยกันค่ะ ก็คือการเอาสารเข้ากับการเอาสารออก คราวนี้เรามาดูตัวแรกก่อนนะคะ ก็คือ exocytosis นะคะคำว่า exo เราจะนึกถึงคำศัพท์คำหนึ่งค่ะ exo อันนี้ไม่รู้ว่าสมัยนี้วง EXO เด็กๆยังรู้จักกันไหมนะคะ เมื่อก่อนก็คือฮอตฮิตมากบ้านแตกเวอร์นะคะ แต่ครูก็ชีวิตนี้ไม่เคยเป็นติ่งเนาะ แต่เพื่อนติ่งเยอะมาก คำว่า exo นะคะ เราจะนึกถึงคำว่า exit เวลาเราไปโรงหนังอะเราก็จะเห็นคำนี้เนาะ exit นะคะ ป้ายเขียวๆที่มีคนเดิน exit แปลว่าอะไรเอ่ย ตอบได้นะคะ แต่ครูไม่ได้ยิน <laughs> exit แปลว่าทางออก แปลว่าทางออก เพราะฉะนั้น exocytosis ก็คือการลำเลียงสารออกจากเซลล์เนาะ การลำเลียงสารออกจากเซลล์นะคะ exo exit เอาออก exo exit เอาออก ท่องๆไว้เนาะ ต่อมา endo in เข้าในนะคะ นี่คือวิธีการท่อง exo exit เอาออก endo in เอาเข้าด้านในนะคะ endo n เนี่ยก็คือ in แปลว่าเอาเข้าในเนาะ exo exit เอาออก endo in เอาเข้าในนะคะ ท่องไปเนาะ ครูก็เปลี่ยนไปเรื่อยนะคะ วิธีการจำ <laughs> เราจำแบบไหนก็ได้นะคะ exo เอาออก endo เอาเข้า แค่นั้นเลย ซึ่งกระบวนการเอาสารออกเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มีวิธีเดียวเลยก็คือเรียกว่า exocytosis ได้เลย แต่กระบวนการเอาเข้าค่อนข้างเรื่องเมกเรื่องเมก <laughs> เล่นมุก เรื่องมากเนาะ ก็คือจะมี 3 วิธีด้วยกันค่ะ มี phagocytosis pinocytosis แล้วก็ receptor mediated endocytosis นะคะ ซึ่ง 3 กระบวนการนี้ต่างกันอย่างไรเนาะ อย่างแรกเลย phago น้องแปลว่า กิน กิริยาการกินคือการเอาของที่เป็นอาหารเข้าไปถูกไหมคะ ซึ่งอาหารเนี่ยเราจะจัดหมวดหมู่ว่ามันเนี่ยอยู่ในสถานะของแข็งนะคะ เพราะฉะนั้นสารอันใดก็ตามที่อยู่ในลักษณะของแข็ง น้องจะใช้วิธีการกินเข้าไปนะคะ ก็คือการใช้กระบวนการกินแบบ phagocytosis ส่วนที่2 พิโนไซโทซิส พิโนคือการ ดื่มค่ะ กิริยาการดื่มเราใช้กับของเหลว เพราะฉะนั้นพิโนไซโทซิสก็คือจะใช้ในกรณีที่สารที่มันต้องการเอาเข้ามาเนี่ยอยู่ในสถานะของเหลว ไม่ว่าจะเป็นน้ำเอยหรือว่าพวกสารละลายที่อยู่ในสถานะของเหลวเอยนะคะ เราก็สามารถใช้กระบวนการนี้เอาเข้ามาภายในเซลล์ได้ ต่อมาค่ะ คือกระบวนการนำสารเข้าสู่เซลล์โดยใช้ตัวรับ ชื่อยาวมาก Receptor Mediated Endocytosis นะคะ ครูแพรวขอนิยามกระบวนการนี้ว่าเป็นการเลือกดื่ม คำว่าเลือกดื่มคืออะไรนะคะ เรามาดูต้นเหตุที่ครูแพรวต้องใช้คำว่าเลือกดื่ม ก็คือเจ้า receptor receptor เนี่ยก็คือตัวรับสัญญาณนะคะ เพราะฉะนั้นมันมีตัวตรวจจับอยู่ มันจะเลือกเฉพาะสารหรือว่าสิ่งที่เซลล์นั้นต้องการเท่านั้น ถ้าเซลล์อื่นมาเนี่ย มันจะไม่เกิด การนำสารเข้าเกิดขึ้น มันจะต้องมีการตรวจสอบตรวจจับแล้วเรียบร้อยจากเจ้า receptor นะคะ โอเค นี่ก็คือภาพรวมที่น้องต้องเรียนนะ มีเล็กๆ นิดหน่อยเองเนาะ ถ้าไม่เรียนเรื่องโครงสร้างของเซลล์ป่านนี้เรียนจบไปแล้วใช่ไหม อ่ะ โอเค คราวนี้เรามาดูค่ะ เมื่อกี้ครูแพรวพูดไปแล้วว่ามันคือนำสารเข้าและออกจากเซลล์เนาะ ซึ่งเซลล์ของสิ่งมีชีวิตแบบเราๆนะคะ ทุกเซลล์แหละ มันก็จะมีเยื่อหุ้มเซลล์เป็นองค์ประกอบหลัก เพราะฉะนั้นการที่มันจะเข้ามาในเซลล์ได้เนี่ย มันก็ต้องผ่านปราการของเยื่อหุ้มเซลล์ขึ้นมาก่อนนะคะ ซึ่งเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยเราได้วาดไปแล้ว ภาพที่เราเห็นอยู่นี้ก็เหมือนกันแหละกับที่เราเคยวาดไว้ใช่ไหม จำได้ไหมที่เราเคยวาดกันไว้ นี่สวยงามเหมือนกันค่ะ ดูดีมีสกุล <laughs> ก็คล้ายๆเนาะ ไม่ได้ต่างอะไรเลยนะคะ ต่างกันแค่แบบของเขาระบายสีไง ของเราไม่ระบายสี นิดเดียว <laughs> ที่ต่างกัน โอเค คราวนี้เราจะเห็นว่าการเรียงตัวของ เยื่อหุ้มเซลล์เนี่ย โครงสร้างหลักของเยื่อหุ้มเซลล์คือ ฟอสโฟลิปิดนี่ถ้าอยู่ในห้องให้คะแนนไปแล้ว เสียใจอ่ะไม่อยู่ เรียกว่าฟอสโฟลิพิดนะคะ เมื่อกี้ใครที่ตอบไว้ในใจแล้วก็เก่งมากนะลูก สอบผ่านแน่นอน สอบผ่านแน่นอนนะคะ เราเรียกว่าฟอสโฟลิพิดเนาะ ฟอสโฟลิพิดเป็นโครงสร้างหลักของเยื่อหุ้มเซลล์ โดย มันจะมีสิ่งใดๆอื่นๆนะคะ มาแทรกอยู่เนาะ ซึ่งตัวที่มาแทรกเนี่ยก็มีหน้าที่มีภารกิจของตัวเองที่ต้องทำนะคะ ซึ่งครูได้อธิบายไปแล้วไปทวนเนาะ คราวนี้ตัวของฟอสโฟลิพิดเนี่ยมันมีสารมาแทรก นักวิทยาศาสตร์เขาเห็นแล้วเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันหน้าตาเหมือนกระจกโมเสกเลย งง กระจกโมเสกคืออะไร กระจกโมเสกให้นึกถึงกระจกในโบสถ์ที่มันเป็นสีสีอะค่ะ กระจกพวกนั้นเนี่ยมันดูสเปะสปะดูปนๆเนาะเขาเนี่ยเห็นโครงสร้างของเยื่อหุ้มเซลล์แล้วเขาก็รู้สึกว่ามันเหมือนกันอะกับกระจกโมเสกเลยตั้งชื่อรูปแบบหรือโมเดลการเรียงตัวของเยื่อหุ้มเซลล์ว่า Fluid Mosaic Model นะคะ หรือ Fluid Mosaic Model ก็ได้นะคะ โดยที่ Fluid หมายถึง ของไหล Fluid คือของไหล อะไรอะของไหล ของไหลมีอยู่สองสถานะค่ะ คือแก๊สกับ ของเหลวเนาะ มีอยู่สองสถานะคือแก๊สกับของเหลวนะคะ การที่มันไหลได้ หมายความว่า มัน มีช่องว่างระหว่างอนุภาค ซึ่งสถานะที่มีช่องว่างระหว่างอนุภาคอ่ะ มันก็มีแค่แก๊สกับของเหลวนะคะ พอมันมีช่องว่างระหว่างอนุภาคเกิดขึ้น อนุภาคก็จะเคลื่อนที่ เราเรียกว่าเป็นของไหลเนาะ แล้วก็มีหน้าตาคล้ายๆกับกระจกโมเสก ก็เลยได้ชื่อว่า Fluid Mosaic Model หรือให้เข้าปากกว่าครูแพรชอบเรียกว่า Fluid Mosaic Model นะคะ โอเคเนาะ คราวนี้คุณสมบัติหลักนะคะของเยื่อหุ้มเซลล์ที่ทำให้มันมีบทบาทอย่างมากในการ ควบคุมสารผ่านเข้าออกเนี่ย เพราะว่าเยื่อหุ้มเซลล์มีคุณสมบัติ คุณสมบัติของมันนะคะ ก็คือคุณสมบัติ การเป็นเยื่อเลือกผ่าน ชื่อก็บอกอยู่นะคะว่าเป็นเยื่อที่เลือกให้สารว่าตัวไหนเนี่ยจะผ่านได้หรือว่าผ่านไม่ได้นะคะ คุณสมบัติหลักของน้องคือการเป็นเยื่อเลือกผ่านสีเหลืองเลยนะตรงนี้ ขอเหลืองเหลืองแบบเหลืองจี๊ดเหลืองจ๊าด นะคะ อ้าวปากกาหายไปไหน เยื่อเลือกผ่านเนาะภาษาอังกฤษ ครูขออนุญาตแก้นิดนึงนะคะมัน ขัดหูขัดตาค่ะมันไม่สวยงามเป็นเยื่อเลือกผ่านเนาะซึ่งภาษาอังกฤษเราเรียกว่า ครูขอเขียนด้านบนเนาะ semi permeable membrane ขออภัยอีกแล้วใครที่เขียนตามอยู่ตลอดเวลาก็ขอโทษด้วยนะคะ semi permeable membrane ค่ะ ก็คือมีคุณสมบัติเป็นเยื่อเลือกผ่านนะคะ semi permeable membrane การเป็นเยื่อเลือกผ่านก็คืออ่ะฉันยอมให้สาร A ผ่านแต่สาร B ฉันไม่ให้ผ่านหรอกนะเพราะฉันไม่ชอบก็คือคุณสมบัติของไอ้เจ้าฟอสโฟลิพิดเนี่ยเราเอาน้องหัวที่มันมีฟอสโฟลิพิดไว้ข้างนอกใช่ไหมคะไอ้เจ้าฟอสโฟลิพิดเนี่ยน้องชอบน้ำอ่ะเพราะฉะนั้น อะไรก็ตามนะคะที่มันมีคุณสมบัติ สอดคล้องกันเหมาะสมกันมันก็จะสามารถผ่านตรงที่เป็นเยื่อได้นะคะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยโครงสร้างมันก็คือไขมันเนาะฟอสโฟลิพิดอะไรที่มันละลายในไขมันได้มันก็น่าจะผ่านเข้ามาภายในเยื่อหุ้มเซลล์ได้นะคะคราวนี้เรามาดูรายละเอียดกันค่ะส่วนแรกเลย เนาะ มาดูเราแบ่งเป็นโซนดังนี้นะคะ อันนี้1เนาะที่เหลือฝั่งนี้เนี่ยคือ2แล้วก็ข้างล่างนะคะคือ3เราแบ่งโซนนะคะกลางอาณาเขตก่อนอันนี้1อันนี้2แล้วก็ด้านล่างทั้งหมดนี้ คือ3เราแบ่งเป็นโซน3นะ1กับ2ข้างบนเนี่ยก็คือแบบที่ผ่าน เยื่อหุ้มเซลล์ได้เลยนะคะ1กับ2คือการลำเลียงสารแบบ ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ ในขณะที่3คือแบบที่สร้างถุงนะคะ แล้วก็ไม่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ อ่ะ 1 กับ 2 คืออันนี้ 1 อันนี้ 2 นะคะ จากในภาพแล้วก็ข้างล่างเป็น 3 เราแบ่งตามนี้เนาะ <coughs> อันแรก คือกรณีที่สารเนี่ยผ่านได้เลยนะคะ เราจะเห็นว่ามันผ่านตรงที่เป็นฟอสโฟลิพิดได้เลย ซึ่งฟอสโฟลิพิดเนี่ยคือสารที่ไม่มีขั้วเนาะ อันนี้เป็น ฟอสโฟลิพิด นะคะ เป็นไขมันเนาะ ลิพิดคือไขมัน ไขมันเท่ากับ ไม่มีขั้ว เพราะฉะนั้นสารใดๆก็ตามอะค่ะ ที่มันไม่มีขั้ว ไม่ว่าจะเป็นไตรกลีเซอไรด์ ไขมันคอเลสเตอรอลเนี่ย มันสามารถเคลื่อนที่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ได้เลยโดยตรง นอกจากนั้นสารที่มีโมเลกุล ขนาดเล็กนะคะ ก็ผ่านได้เลย อย่างเช่นอะไรบ้าง อย่างเช่น ออกซิเจน คาร์บอนไดออกไซด์ พวกนี้สามารถผ่านเข้ามาภายในเยื่อหุ้มเซลล์ได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ รูปแบบที่2 คือใหญ่ขึ้นมาแล้วอะ แล้วก็คุณสมบัติไม่สอดคล้องอะ มันเป็นสารที่ไม่ใช่สารไม่มีขั้ว แล้วก็ไม่ได้มีขนาดเล็ก มันก็จะไปเข้าทางช่องทางอื่นแทนค่ะ ซึ่งช่องทางที่มันเข้าก็คือทางประตูนั่นเองนะคะ สิ่งที่ทำหน้าที่เป็นประตูเป็นตัวพาก็คือโปรตีนเนาะ ซึ่งสิ่งที่เราเห็นเนี่ย จะมีโปรตีนอยู่2ประเภทค่ะ โปรตีนประเภทแรก โปรตีนประเภทแรกจะทำหน้าที่เป็นท่อเฉยๆ เห็นไหม สารใดๆก็ตามที่มันเข้าทางช่องนี้ไม่ได้ มันก็ย้ายมาเข้าทางช่องนี้แทน ช่องตรงนี้เราเรียกว่า Channel Protein นะคะ ซึ่ง Channel Protein เนี่ย ใครผ่านก็ได้เนาะ ขนาดเล็กกว่ารูเนี่ยก็ผ่านได้หมดนะคะ ในขณะที่ถ้าเป็นอีกแบบหนึ่ง แบบนี้ เห็นไหมเขามีสเปคนะ น้องชอบแบบหกเหลี่ยมอย่างเดียว เพราะฉะนั้น ตัวอื่นมันก็จะไม่ให้เข้านะคะ ตัวที่เลือกให้ผ่านแบบนี้เนี่ย เราเรียกว่า Carrier Protein ตัว Carrier เนี่ยจะแบบ เป็นแบบเลือกอะเนาะ เลือกว่าตัวไหนผ่านได้ตัวไหนผ่านไม่ได้ Channel Protein คือได้หมดถ้าเล็กกว่า ถ้าผ่านเข้าไปได้ก็ให้ผ่านหมดนะคะ ไม่ได้เลือกเนาะว่าใครผ่านได้หรือผ่านไม่ได้ ก็จะมีสารที่ เป็นสารมีขั้วเนาะ ถ้าไม่มีขั้วเนี่ยเข้าทางอันหนึ่งได้ ถ้ามีขั้วปุ๊บจะต้องมาเข้าทางนี้แทนนะคะ ก็จะมีพวกประตูหรือว่าช่องทางพิเศษให้ อย่างเช่น สารที่จำเป็นต่อร่างกาย พวกแร่ธาตุต่างๆ พวกกลูโคส พวกกรดอะมิโนเนี่ย ก็จะถูกลำเลียงผ่านเนื้อเยื่อ แต่ไม่ได้ผ่านเยื่อโดยตรง มันจะผ่านเยื่อเลือกผ่านแทนนะคะ เอ้ย มันจะผ่าน เซลล์ มันจะผ่านส่วนที่เป็นโปรตีนแทน ประเภทสุดท้ายคือประเภทที่ใหญ่เกินนะคะ แล้วก็ไม่สามารถผ่านด้วยช่องทางปกติด้านบนได้ ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ไม่ได้ ก็ต้องมาใช้วิธีการสร้างถุงแทนนะคะ ก็จะมีตั้งแต่การเอาเข้ากับการเอาออกเนาะ โอเค อ่ะ คราวนี้เรามาดูรายละเอียดย่อยข้างในกันค่ะ